โอเคครับก็สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoEmon Channel นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Bullet Angel นะครับแล้วมันมีกิจกรรมเนี่ยบอกเลยปืนอันเนี้ยผมก็ตามล่าอยู่นะเนี่ย คือผมเกือบจะได้แล้วแหละเนี่ยเหลือมันอันเดียวครับเหลือมันอันเดียวเท่านั้นอยากได้มันต้องมีครับของมันต้องมีมันต้องใช้ไอ้ไอ้เหรียญเนี่ยไอ้เหรียญไอ้เครื่องหมายบวกเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเรียกเหรียญอะไรนะพันสี่เหรียญเนี่ยผมมีพันสองแล้วการที่ผมจะได้มาผมต้องมาเล่นไอ้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าไอ้เนี่ยนะเออนั่นแหละนี่ครับทำ quest เนี่ย เนี่ยเหลือแค่สองอันก็น่าจะเล่นอีกสักสองเกมน่าจะได้แล้วอ่าอันนี้กำจัดมัมมี่อ๋อยิงอีกสองตัวก็ได้แล้วอันนี้อันนี้ยากเพราะว่าต้องกลายเป็นต้องรอดอ่ะต้องกลายเป็นฮีโร่มนุษย์สามสิบครั้งผมได้ยี่สิบเอ็ดครั้งแล้วผมไม่ค่อยได้เล่นนะก็คือแบบทำงานไงก็เลยไม่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เอาจริงๆผมเล่นไอเนี่ยมาสามวันแล้วก็คือไม่ค่อยได้เล่นไงมันก็เลยต้องสามวันปกตินะถ้าจะเอาจริงอ่ะวันเดียวก็น่าจะได้แล้วแต่ว่าไม่มีเวทุยไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้นครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดมัมมี่นะครับก็มาดูกันว่าจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับผมว่าจะเล่น ทั้งสาม map เลยแล้วกันครับทุกคน map แรกขอเป็นเออ map นี้ก่อนไหม map นี้ผมไม่ชอบนะแต่ละ map แต่ละจุดเนี่ยผมก็จะมาบอกด้วยว่าผมจะหลบตรงไหนอะไรแบบไหนดียังไงนะครับเอา map แรกเป็นอันนี้ดีกว่าไล่อะไรหนึ่งสองสามไปเลยนะครับโอเคยืนยัน การค้นหาขอปิดนะครับมันจะได้ค้นหาไวๆหน่อย เออแล้วอีกอย่างคลิปเนี้ยผมจะมาปั่นๆนิดนึงครับจะมาเปิดไมค์พูดด้วย แต่มันจะกระตุกนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าอันนี้คือผมเล่นในคอมนะบอกก่อนนะครับว่าเล่นในคอมถ้าเล่นในโทรศัพท์เนี่ยคือไม่ไหวนะครับโทรศัพท์ผมไม่ไหวทั้งเล่นแล้วก็แชร์ภาพไม่ไม่ไม่ไหวอะเล่นยากด้วยก็เลยมาเล่นในคอมเพราะว่ามันจะได้บันทึกหน้าจออะไรให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับทำคลิปด้วยแต่ว่าคอมไม่แรงนะครับก็จะมีบางช็อตบางช่วงที่มันกระตุก เผื่อๆเข้ามากูตายแล้วเนี่ยเลย มัมมี่ฮีโร่นั่นเห็นไหมเข้ามากูก็ตายแล้วเนี่ยแหลกเห็นไหม มันแหลกนะครับของผม ต้องรอนิดนึงอ่ะเนี่ยมันจะแหลก มนุษย์ชนะครับเกมนี้
Aku pakai
อยู่ในท่ออ่ะออกจากกันเลย สวัสดีครับทุกคนมาในท่อสิไปยืนออทำไมตรงนั้น กด X แล้วก็วิ่งไปยอด ไอสัตว์ กูเกิดมาทำไม เกิดมาแล้วก็ตายไป แล้วไอ้ฟาโรห์ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยมัมมี่ชนะ เฮ้ยมัมมี่ชนะเฉยชนะได้ไงวะ ว่าทำไมกดไม่ได้วะ เฮ้ยที่จริงต้องไปตรงนู้นนะ โอ้ย ผมว่าหลบตรงนี้ก็ได้แหละ ฉันเป็นมัมมี่ฉันจะตามล่าพวกแก ข้าคือมัมมี่มึงตายตายอีอีหาเนี่ยตายแน่นอนบอกเลยนี่ตาย ไอสัตว์แม่งมันเป็น <laughs> มันเป็นมัมมี่เจออีเหี้ยเหี้ยมันเป็นมัมมี่ ก็คือถ้าใครจะถ้าใครเป็นมัมมี่เนี่ยมันจะอันนี้เลยหน้าจอมันจะแดงๆนะครับ แม่งเฮ้ยมีมีหน้าไปหลอกเขาอีกไอสัตว์ <laughs> มีหน้าไปหลอกเขาว่าตัวเองเป็นมัมมี่แม่ง อีห่าอีห่านั่นเป็นมัมมี่เฉยเลย <laughs> เต้นครับเต้นเพื่อให้อ่า damage ของกระสุนเนี่ยเรามันเพิ่มขึ้นนะครับไม่ได้เลือดนะ นี่ครับเห็นไหมด้านล่างมันจะเขียนว่า บวกสามร้อยหกสิบแล้วก็เป็นสิบยังไงนี่ครับ buff ขึ้นมาอีกเราต้องเปลี่ยนกระสุนอะไรให้เรียบร้อย ผมลืมเอาปืนพกมาด้วยดิ
Sit down, sit down.
อ่าโอเคโอเค มันบอกให้เรา sit down ด้วยครับทุกคนเราก็แบบนี้แบบนี้แหละครับเราก็อยู่อยู่โง่ๆไปแบบนี้
แม่นบ่ครับ
เราก็อยู่โง่ๆไปแบบนี้แหละ แต่เกมนี้มันเล่นเกรียนได้นะก็คือแบบกันไว้ให้เพื่อนอะถ้าใครมาเล่นจุดเนี้ยบอกเลยว่าให้นั่งยิงแล้วก็แบบถ้ามันกระโดดมาก็คือแบบไม่ไม่ไม่ต้องกระดุกกระดิกเลยนะก็ยิงอะมันกระโดดมาไม่ถึงหรอก มันกระโดดถึงแหละแต่ว่าเวลาเรายิงอะมันจะกระตุกไงมันมันมันก็จะตก ระวังแต่ไอ้ฟาโรอะตรงเนี้ยตอนนี้ให้มัมมี่สี่ตัว น่าจะนานคนน่าคนน่าจะชนะ รอบเนี้ย ถ้าเราได้เป็นไอ้ไอ้ดาบนะโคตรดีเล่นเป็นดาบดีกว่านะผมบอกเลยดาบมันฟันทีเดียวตายไงกดคลิกไอ้เนี่ยกดฟันแรงๆอ่ะทีเดียวก็ตายแล้วไอ้พวกตัวกระจอกพวกตัวกระจอกเฮ้ยแล้วไม่มีมัมมี่ไม่มีมัมมี่มาหาเราเลยเนี่ยคือห้องนี้มันมัมมี่กระจอกจังวะดูดิ คนฆ่ามัมมี่ตายอีกแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ฆ่ามัมมี่ตายห้าตัวแล้ว เปิดโปรเหรอวะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมเนี้ยมีโปรนะครับเมื่อวานเจออยู่แม่งดำดินเลยวันก่อนอะดำดินเลยโปรอะแล้วก็ยิงไอ้ปืนไอ้ที่มันเป็นปืนระเบิดอะตอนที่เรากลายเป็นฮีโร่มนุษย์ใช่ไหมมนุษย์ฮีโร่อะไรนั่นอะยิงโคตรรัวแบบปุ้ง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 แบบเนี้ยปกติมันไม่รัวขนาดนั้นไงผมก็เลยคิดว่าน่าจะโปรแหละแล้วก็โดนโดนตบเนี่ย ไม่ตายด้วย เออยิงทำไมยิงทำไมยิงทำไม เต้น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 โอ้ยเต้นไม่ทัน อ่าเราต้องดูนี่ปืนข้างบนเราต้องไปเก็บปืนเฮ้ยมันขึ้นก่อนเราได้ไงอ่ะ เออขึ้นก่อนเราอ่ะมันเก็บปืนก่อนเราเลย ปืนนะโอ้โหมันได้แล้ว กูไปก่อนละมันคือมัมมี่แน่นอน ว่าน เฮ้ยว้าไอ้เชี่ยฮ่าฮ่าฮ่ายิงยิงยิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อยมันตามกูมาไหมอะตามกูมาไหมอะ ไอ้เหี้ยกูตกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูตกไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆกูโดดไม่ข้ามกูกระโดดไม่ข้ามกูกระโดดไม่ข้ามเร็วๆดิไปดิอีห่านี่ไปดิอ้า ไอ้เหี้ยไปแล้วกูตกอีกแล้วโอ้มาเยอะด้วยมาเยอะด้วยโอ้มาเยอะด้วย มาเยอะด้วยมันตามกูมาแล้วจะฆ่ากูจะฆ่ากูแน่นอน เฮ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เฮ้ยกูรอดกูรอดไหมอะ อ้าเอ้ยกูรอดเฉยกระโดดกลับหลังรอดโคตรหล่นเลยไอ้เหี้ย กูรอดเว้ยกูรอดมันเต้นข้างล่างยิงมันเพื่อนยิงมันยิงมัน ยิงหัวนะเราต้องพยายามยิงหัวเฮ้ยมัน up level ว่ะ ตายแล้ว เฮ้ยตายเฮ้ยมันตายเราว่ะเราได้ฆ่าตัวนึง เต้นก่อนเต้นก่อน เกือบตาย แม่งเกือบตาย เชี่ยเย็ดเปียด นี่มาแล้วไปแล้วมันไม่กล้ามามันมาล่อกระสุนให้เราหมดเฉยเว้ย
Ito
อ่าเก็บกระสุนไว้ด้วยนะครับเก็บกระสุนไว้ด้วยอ่า save save ammo ใช่ไหมวะมันมันพูดว่าอย่างนี้ไหม ตัวไหนที่มันแบบเป็นแดงๆอ่ะ เราค่อยยิงนะ
นี่
นี่โดนหัวไปสองนัด โอ้เปิดเกาะเลยว่ะ save หน่อย save save ammo save กระสุนหน่อย ไม่รู้ว่ามันพูดว่าอย่างนี้หรือเปล่านะ <laughs> ใช่ไหม
โตนอนจะโดนตู้ เออมันจะโจมตี
รอรอครับรอบนี้ขอเป็นไอ้นี่ได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเราเต้นขึ้นทีเลือดขึ้นไหมเนี่ยเฮ้ยเลือดขึ้นนี่หว่า แต่ขึ้นทีละสี่ของผมเลือดขึ้นทีละสี่เฮ้ยเราเต้นเอาเลือดขึ้นได้นี่หว่า เฮ้ยเลือดขึ้นรัวๆมันตันเท่าไหร่วะเลือดมนุษย์อะ เลือดมนุษย์ตันหนึ่งพันเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยให้เกาะมันหายก่อนครับทุกคนค่อยยิง ยิงเลยเนี่ย ตายเราได้สองตัวครับทุกคนมันตายครับ เฮ้ยมนุษย์รอดเรายังไม่ได้กลายร่างเป็นไอ้ฮีโร่อะไรนี่เลย รอบนี้เราน่าจะเป็นมัมมี่หรือเปล่าเราน่าจะได้เป็นฟาโรห์ไหม ขอขึ้นก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนปืนปืน ได้ปืนเว้ยกูได้ปืนแล้วเฮ้ยข้าได้ปืน เฮ้ยตกใจหมดเลย
Hero
เฮ้ยนึกว่าจะนึกว่ามันจะเป็นมัมมี่ มาดิน้องสาวมาเลย come on come on come on baby เฮ้ยชื่อคุ้นๆว่ะเหมือนเคยเล่นเอา แล้วไม่กระโดดล่ะ Come on baby come on
เหี้ยอะไรวะมันขยับไปดิ
ขยับมาสุดแล้วเนี่ย
เออไอ้เหี้ยนั่งกักอยู่ได้ไอ้สัตว์
เออ
เอ้ามันว่าใครวะว่ากูหรือเปล่าวะ
กูเองเนี่ยกักเมื่อกี้ กูขยับมาสุดแล้วเนี่ย
ระวังตัวด้วยข้าจะไปฆ่าเจ้าเฮ้ยมัมมี่
มันโดดเป็นเปล่าวะ
ช่วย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 
หัวแตกไอ้เหี้ยไอ้พวกนั่งกัก
พี่โดนหัว นี่ยิงเอาแต้มครับยิงเอาแต้มโดนหัวไปหนึ่งนัด เราต้องเน้นยิงหัวหน่อย ให้ให้อีนั่นมันตายครับแล้วเราจะเป็นฮีโร่ เราจะเป็นฮีโร่มนุษย์มนุษย์ฮีโร่มันเรียกว่าอะไรไม่รู้ พี่จะเป็นสไปเดอร์แมน เฮ้ยมาแล้ว ยิงหัว อ้าวเพื่อนฆ่าเว้ยเพื่อนได้ฆ่าเว้ย เนี่ยถ้ามันมาอย่างเงี้ยค่อยยิงได้นะ เฮ้ยตัวนี้จะตายแล้ว นี่ตายตายเลือดน้อยวิ่งมาทำไมวะ เฮ้ยยิงช่วยเพื่อนไม่ทันว่ะ ยังไง ยิงมันเพื่อนยิงมันยิงมัน ปืนร้อนแล้วปืนร้อนแล้วปืนร้อนแล้ว เฮ้ยได้ฆ่าเว้ย มาดิมาดิเหลือสามตัว รอให้มันกระโดดมาดีกว่าครับทุกคน กระโดดที่อะไรมึงอะฮะกระโดดที่อะไร เฮ้ยได้เป็นอันนี้แล้วโอ้โหเอาดาบนี่แหละดีแล้ว ก็มาดิมาดิใครจะมามาเลย อ่าก็มาดิก็มาดิ เอ้ยไม่มามาดิมาดิ เอ้ยไม่โดน เอ้ยไม่โดน มาดิมาดิกระโดดมา เอ้ยมาดิ เอ้ยเอ้ย มาดิมาดิก็มาดิมาเลย baby มาเลย come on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  here come on here come on here
Come on ไปไหนละ
เอ้ยเอ้ยอ้ารอดไว้เต้นโชว์
Human survival.
เฮ้ยเต้นไม่ทันก็จะเต้นโชว์สักหน่อย เฮ้ยเราได้เป็นฮีโร่หนึ่งครั้งเฮ้ยปืนอยู่ด้านบนปืนอยู่ด้านบนเราต้องไปเอาปืน เฮ้ยปืนโอ้โหเชี่ยนี่ไหวยิบหายเลยปืนกูปืน มึงตาย มึงตายแน่มึงเอาปืนก่อนกูกูจะเป็นมัมมี่ฆ่ามึง กูคือมัมมี่กูคือฟาโรห์ กูไม่ใช่แล้วไปแล้ว อ้าวเป็นมัมมี่จริงๆด้วยไอ้ชาดเออ เอ้ยไปไหนแล้วเอ้ามันหายหมดเลยว่ะ เอ้าหายไปไหนหมดอ่ะ เอ้า ไปยังไงเอ้า เอ้า กลายเป็นมัมมี่หมดแล้วเอ้าอะไรวะ งงเลย เราต้องไล่ฆ่าเฮ้ยนั่งไง ไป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  ด้านไหนด้านไหนด้านนี้แน่นอนฮ่ามาแล้วหลบซ้ายหลบขวาเอ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นเล่นบั๊กว่ะไอ้นั่นเล่นบั๊ก น่าจะไม่รอดน่าจะไม่รอดไม่รอดแน่นอนไม่รอดแน่นอนปุ๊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 เฮ้ยเราเราโอ้ยเราได้เหรอเราได้ไหมหรือว่าไม่ได้ นี่เต้นเลยแต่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 เราต้องขึ้นไปด้านบนแล้วก็กระโดดไปหามันครับทุกคน บอกเลย เป็นความคิดที่ไม่ฉลาดเลยนะไอ้น้อง ข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้ คอยดูซะ อุ้ยไม่ถึงว่ะเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงมาทางนี้ดิ ทางนี้มาทางนี้ ดูนะดูนะบอกเลยไอเนี่ยมันต้องตายเว้ยอ๋ออ๋อมันตายแล้ว ฟาโรห์จัดการไปแล้วครับตัวนี้ เฮ้ยไม่ทันว่าจะโชว์ความฉลาดนิดนึงอะ อย่างนี้มีคน กด X แล้วก็วิ่งไว ขึ้นไป ยา ตาย โอเครอบนี้เราจะเป็นไอ้ตัวอ้วนครับ ไอ้ตัวอ้วนเนี่ยจะมีเกาะ เราจะเปิดเกาะได้เราจะไปแทงให้เพื่อน ฮ่าเราจะแทงให้เพื่อนนั่นเอง come on มัมมี่ come on ในท่อในท่อ come on come on เดี๋ยวแทงให้เร็วๆไอ้ควายมาเร็วๆพวกเหี้ย มายัง มาในท่อดิโอ้จะแทงให้เนี่ยเร็วๆ เร็วๆมาฟาโร จะแทงให้เร็วๆมามาพร้อมยังพร้อมยัง
เออแป๊บแป๊บ ไปไปไป
ไปแล้วนะ
ไป
ไปแล้วไป ข้ามีเกาะ ปุ้งเอากูตายเอาดิเอาเราไม่ตบ
แบบเอ้ยไม่ไหว
โอ้
ไหลบอกเกิน
แล้วมันไม่ตบเมื่อกี้อ่ะโอ้โห อะไรครับเนี่ย เอาตกอีกโอ้ มนุษย์ชนะเลยโอ้โคตรเซ็งเลยโอ้ วันนี้เจ้าอาจจะรอด ข้าจะกลับมาแม่งจบเกมแล้ว แม่งด่านแรกแม่งได้น้อยเลยแต่ก็มันอยู่สนุกอยู่ครับบอกเลยว่าเป็นเกมในวัยเด็กที่แสนจะสนุกเหมือนเดิม ตอนนั้นเนี่ยเล่น ซี เอส โอ เพราะว่า ซี เอส โอ เนี่ยมันจะมาพร้อมกับ Xshot นั่นแหละ คราวนี้พอ ซี เอส โอ เหมือนแบบคนมันย้ายไปไงเพื่อนเพื่อนไปเล่น Xshot ก็เลยไปเล่นตามก็เลยติด Xshot เลยเราได้เอ้าเราได้ที่เท่าไหร่บ้างวะเมื่อกี้เราไม่ได้ที่ใช่ไหมเราไม่ติดอันดับโอเคครับมาด่านอันนี้ ด่านไอ้นี่แหละวิหารฟาโรห์ไปเลย แรกๆก็คือด่านเนี้ยหลักๆด่านนี้ผมมีที่เล่นอยู่แต่ว่าเล่นยาก ผมชอบเล่นที่ไม้กากบาทนะครับด่านนี้ จะไปหลบหลบหลบซ่อนๆ ทำตัวเนียนๆแล้วก็กลายเป็นฮีโร่เพราะว่าเราต้องกลายเป็นมนุษย์ฮีโร่เนี่ยทั้งหมดเก้าเกมเมื่อกี้เราเป็นเกมหนึ่งก็เหลือแปดเพราะว่าจุดเป้าหมายในคลิปนี้ก็คือผมจะเอาปืนไอ้ปืนสุ่มไอ้ปืนนั่นน่ะ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง อะไรนั่นน่ะนั่นแหละ อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับทุกคนเริ่มเกมมาแรกๆไปแล้ว เฮ้ยมันตามตูดมาไหมเนี่ยไม่ไม่รู้วิ่งอย่างเดียว อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย ไอ้เชี่ยเอ้ยอย่ายิงดิโอ้โหยิงหาแม่มึงเลยเอ้า เอ้าตกแบบนี้ตกแบบนี้ตกแบบนี้ไอ้โง่ สะใจอ่ะกูสะใจจังโว้ย อยู่ไหนวะ สะใจโว้ยได้ฆ่าเว้ยอ่ามึงตกลงมาให้กูฆ่าเฮ้ยใครยิงกูวะ ใครเอื้อวะ มันกระตุกว่ะ มันกระตุกนะเล่นในคอมคอมไม่แรงด้วย แต่ว่าเล่นในคอมมันจะเล่นง่ายกว่าครับทุกคน เอ้ยมันเป็นไอ้ฮีโร่แล้วว่ะเต้นก่อน แต่แต่แต่แต้วได้นะแต้วได้ค่ายตัวเอียวเองอะไอ้ไอ้อ้วนขยับขยับไปอย่ามาเกะกะ ไอ้อ้วน สวัสดีพ้องเพื่อนแทงให้ข้าหน่อยเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งยิงแรงยิงแรงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยิงแรง วิ่งเร็วแล้ววิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ตบมันตบมัน ตบมันเอา เหี้ยเอ้ย แม่งวิ่งเร็วหมดแล้ว เราต้องฆ่ามันให้ได้ครับทุกคน ไอ้ยาฮ่าฆ่าไม่ตายเว้ยฆ่าไม่ตายฆ่าไม่ตายฆ่าเต้นอ่ะเต้นรอเลยฟาโรฆ่ามัน ฟาโรฆ่ามันอย่าไปยอมแพ้ ฆ่ามัน แทงดีมาก ตีฟรีตีฟรีตีฟรี อยู่ไหนแล้วไปไหนแล้ววะ เอาไปไหนแล้วเอาอยู่นี่ อ้ายกูจะตายกูจะเออตายเลยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย ช่วยกันดีช่วยกันดีอู้แล้วมันอะไรทางด้านล่างเนี่ย เรามาเล่นอะไรด้านล่างเนี่ยไปดีไปฆ่ามันดี ไปเพื่อนไปเลยอย่าไปกลัวมันเราเกิดมาเพื่อตายไปเกิดมาแล้วก็ตายแค่นั้น ไปเลยเพื่อนไปเลย เอ้ยสวยว่ะเฮ้ยแจ๋วแจ๋ว
ยังหาไม่เจอเลย
ชีวิตนี้เราไม่มีอะไรเกิดมาแล้วก็ตายไปแค่นั้นเอง
อนุโมทนาสาธุ
ใครได้ใครทำ quest ผ่านแล้ววะ เอามีดมาโชว์ดิ ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยไอ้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  กูคือมัมมี่กูคือมัมมี่ปั๊บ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 ฮ่าตายไปสิอากูก็จะตายด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยกูเกือบตายเต้นก่อนขอเต้นก่อน เราเป็นตัววิ่งไวดีกว่านะครับทุกคน
เบิดเลือด
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเฮ้ยจะยิงกูจะยิงกู เอ้าเหี้ย ตายแล้วไอ้นี่ <coughs> ฮ่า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  ขำไปหนึ่งทีครับ ขำไปหนึ่งที เนี่ยมันอยู่ด้านบนนี่แหละเราต้องหาวิธีเข้าไปแล้วก็ฆ่ามันให้ได้ มัมมี่ทุกตัวรวมกันที่ไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ตรงเนี้ย กด X เราวิ่งเข้าไปกระโดดตบตบตบแบบนี้วู้ไปไหนแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย อยู่ข้างบนว่ะเอ้ยเรียบร้อยสวยงามแจ๋วแจ๋วแจ๋วไปเลยฮ่าเป็นไงล่ะตายไปซะไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่เหลือสองตัวไอ้พวกนี้เกรียนมากเลยพวกเคียเนี่ย ขอเต้นก่อนเลือดน้อย เราจะฆ่ามันเว้ย ตบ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  ไปไหนแล้วเฮ้ยอยู่ในนี้อยู่ในนี้ ตบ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 อ่า มันอยู่หลังโรงเนี่ยตบมันดิเออสวยสวยเพื่อนสวยสวยงามสวยงามเก่งมาก เก่งมากกล้ามากเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยกูผิดเดี๋ยวโดนตำรวจจับ
เป็นแบบ อืมเดี๋ยวยัง
โอ้กระตุกชิบหายเลยเฮียเอ้ย อ่าฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube Go GoEmon Channel ด้วยนะครับฮ่าฮ่า ไม่ได้เปิดไมค์นี่หว่า กูคือมัมมี่กูต้องฆ่ามันพวกนี้แหละพวกนี้แหละ ฮ่าฮ่าอ๋อไม่ใช่ เฮ้ยไม่ได้เป็นมัมมี่เลยเฮ้ยขยับไปที่ขยับไปขยับไป กูจะเข้าไปในไหน ไปหน่อยขอไปหน่อยดิขอไปหน่อย ไอ้เหี้ยมันไม่ให้ไปยิงด้วยยิงด้วยขอยิงด้วย เปิดเกาะเปิดเกาะยิงหัวยิงหัวไอ้ตายไอ้โง่เกิดมาเพื่อตายไปไอ้ฟาโรห์นางโง่ อย่าตกไหมเนี่ยเฮ้ยไปได้เฮ้ย อ่าเฮ้ยมาแล้วมันมาใหม่ว่ะมันแค้นมันแค้นบอกเลยมันต้องแค้นแน่นอนมันต้องแค้นแน่นอนต้องแค้นแน่นอนเฮ้ยจะตายแล้วอุ้ยเราได้ฆ่าหนึ่งตัว พวกมึงเกิดมาแล้วก็ตายไปเฉยๆเต้นโชว์ไปหนึ่งสเต็ปเฮ้ยมาแล้วว่ะยิงช่วยเพื่อนหน่อย เอ้ยสวยเฮ้ยทำไมฟาโรห์มันอ่อนอย่างเนี้ยครับทุกคน ระเบิดไปแดกควางระเบิดไปแล้ว เฮ้ยไอ้อ้วนไอ้ช่างมันเถอะ ขอเต้นเอาอันนี้ก่อน มันมองไม่เห็นว่าเวลาเต้น เล่นเอา damage กระสุนเพิ่มขึ้น ก็มาดิอยู่ไหนกัน มันอยู่ตรงนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยฟาโล ยิงฟาโลครับทุกคนยิงหัวยิงหัวไม่โดนหัวเลย เฮ้ย ฟาโลน่าจะได้แต้มเยอะเราต้องยิงยิงฟาโลเยอะๆ นี่มาแล้ว ได้หนึ่งนัด
Bueno,
ฝากทุกคนเข้าไปดูคลิปในช่อง GoEmon Channel ด้วยนะครับ ฮ่าฮ่า เต้นบ้าง
ช่อง ช่องแล้วช่องอะไรนะ
มาหรือยัง GoEmon Channel ครับ เห็นมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว ไอ้ไอ้นี่มันโง่จังอ่ะ กูก็โง่เหมือนกันยิงไม่โดน มึงจะบินขึ้นมาตรงนี้เลยเหรอไอ้ฟาโรไปมึงเพิ่งหัดเล่นใช่ไหมไอ้ฟาโร ไอ้ฟาโร เอากระสุนหมดอ้าวชิบหายแล้วกูก็โง่ด้วย ไม่มีปืนพกด้วย แน่จริงก็เข้ามากระสุนพี่หมดแล้วน้องยิงจนกระสุนหมดอะ เจ็ดวิเอ้ยเก็บปืนเล่นแม่งเลยอ้าวชิบหายแล้วกูตายอ้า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 เต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์นี่เป็นไงล่ะล่อเป็นไงอะ เมื่อกี้ผมตั้งใจนะตั้งใจแบบลงวิ่งลงไปให้แบบให้มันเจอเราอะเข้าใจไหม นี่ด้านบนด้านบนมีปืนสิบเจ็ดเมตรต้องรีบวิ่ง นี่ เราต้องเอาปืนบอกกระบอกนี้ให้ได้ ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยมันแซงมันแซงเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปืนอยู่ไหน ไอเชี่ยไอไอเชี่ยนี่ฟาโรแน่นอนไอเชี่ยนี่ ตามหลังเรามาแน่นอนเชี่ยไอไม่ใช่เว้ย ฮ่ากูได้ปืนโอ้โหได้ปืนเว้ย ยังไงยังไง ยิงแม่งเลยไหม เอาหลบหาแม่งอะไรอ่ะ นี่มันมาทางนี้ อย่าหิวครับอย่าหิวอย่าหิวคิว มองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ ถ้างั้นเราก็เต้นก่อนดิถ้างั้นเออเต้นก่อนเต้นมองก็ได้ เฮ้ยฟาโลมาฟาโลมาฟาโลมาเพื่อน เต้นก่อนเฮ้ยจะบินมามันจะบินมา ระวังเลยประตูนี้ครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุกขอโทษด้วยทุก เอ้าไม่เป็นนี่แหละมาดิ ก็มาดิครับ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 ตายไปดิ กระโดดมาดิครับก็มาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับเอออย่าล่อกับดาบพี่ดาบกายสิทธิ์อะครับของพี่อะครับน้องๆกระดาบกายสิทธิ์อะครับน้องๆมีอีกไหมครับน้องๆก็มาดิครับต่อให้หมดอะครับพวกมัมมี่ทั้งหลายต่อให้หมดอะครับ มาดิ มาดิครับมาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้กูไปแล้ว ฮ่าไม่ได้เด็กกูหรอกโว้ยเฮ้ยมันตามว่ะมันตามมันตามมันตามโอ้ ไปแล้ว โอ้ไปแล้ว อ้าตายไปโง่ชิบหายเลยโคตรโง่เลยสัตว์เอ้ยกูก็จะตายเรื่อยๆ อ้ากูจะตายแล้วเพื่อนๆ เอาโอ้ยเอาใจช่วยผมด้วย มาดิมาดิ เอาเอามาตอนไหนอะ โอ้โหเกินอร่อยอะโอ้เล่นเกรียนเกินอะเอามันมาตอนไหนวะ แม่งเอ้ย โอเคครับไม่เป็นไรครับเราเล่นคำๆเราเล่นคำๆเฉยๆ เราไม่ซีเรียส โอเคครับตรงอ่าที่หลบซ่อนต่อไปผมจะไปที่ไม้กระดานแล้วกันไปนั่งแบบ หลบๆซ่อนๆนั่งแบบโง่ๆรอให้มันมาหา เราไม่หวังรอดอยู่แล้ว ข้าจะกลับมา อ้าวเวนแล้วไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่มันมาแล้ววู้ วู้อ้าวอ้าว โอ้โหโคตรเยอะฆ่ากูเลยกูยอมกูยอม กูยอมแล้วเออ วิ่งหลบแล้วก็พุ่งเข้าไป อย่ายิงฉันดู กระสุนหมดแล้วใช่ไหมเรียบร้อยหนึ่งคิวฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าจะหลบฉันพ้นหรือฮ่าฮ่า เออจะตายเฮียแม่งเอ้ย มีปืนก็ยิงไปพวกมนุษย์นางโง่ ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่พวกมนุษย์นางโง่ทั้งหลาย ไปแล้ว มันอยู่ข้างบนเรานี่แหละ เฮ้ยในนั้นมีเหรอ เฮ้ย ในนั้นมีเหรอเฮ้ยมันมีคนมาหลบตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้ก็มีว่ะเฮ้ยตรงนี้หลบได้ว่ะเฮ้ยลุงเราได้ที่หลบใหม่แล้วเว้ย แบบหลบเนียนๆ ตรงนี้มีคนไหม ขอเต้นดูก่อน ขอดูหน่อยดิมีคนไหม อ๋อไม่มีนี่หว่า แล้วคนไปไหนหมด เจอ ฮ่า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  สะใจเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมันยิงปืนมาไอ้เหี้ย ไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยเล่นเล่นยากครับทุกคนเล่นยากมาก เอาตายซะแล้ว กระตุกมากเลย แล้วมันอยู่ไหนกันนะ มันอยู่ไหนวะ อ้าวชนะแล้วโอ้จบเกมครับในแมปนี้ในด่านนี้มาดูครับว่าเราฆ่าไปกี่ตัวผมว่าผมไม่น่าจะติดอันดับหรอกเพราะว่าเล่นเอามันไงเออเล่นเอามันเฉยๆสามสิบนาทีแล้วเหรอ เฮ้ยเราได้ที่ที่สามว่ะ เฮ้ยติดอันดับได้ไงอะครับผม แต่ไอเนี่ยเล่นอีกแล้วไอชุดเสื้อเหลืองเนี่ย อุ้ยตายเยอะอยู่เนี่ยก็ประมาณนี้แหละโอเคครับตอนนี้คลิปก็ยาวแล้วเหลืออีกด่านหนึ่งก็ เหลือด่านนี้นะที่ผมไม่ได้เล่น ผมก็ไม่ชอบอะด่านนี้บอกเลยว่าไม่ชอบ นะครับเล่นยากก็คือคลิปยาวแล้วแหละเออไว้แค่นี้เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลก่อนว่าเราทำผ่านหรือยังน่าจะยังไม่ผ่านหรอก อ้าวไม่ผ่านจริงด้วยเอ้ยผ่านนี่ไง นี่ไงมีจุดแดงๆขึ้น นี่ไงอู้เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไร กด เออน่าจะยังไม่ได้ของนี่ว่ะเออว่ะต้องรอว่ะต้องอีกอันนึงครับเสียใจจังเลยอ่ะต้องไปเล่นอีกเจ็ดต้องเป็นยอดมนุษย์อีกเจ็ดครั้งครับถึงจะได้บอกเลยถ้าเราได้อันนี้อีกสองร้อยเนี่ยไอเหรียญเนี่ยอีกสองร้อยเราก็จะสามารถเอาไปแลกปืนนั้นได้เนี่ยปืนเนี่ย นี่ครับเนี่ยเรามีพันสองแล้วขาดอีกแค่สองร้อยเนี่ยก็จะได้ปืนไอ้นี้แล้วครับไอ้เนี่ยโอเคครับเดี๋ยวยังไงถ้าผมได้ปืนกระบอกนี้มาแล้วเนี่ยผมจะเอามารีวิวให้ดูนะว่ามันดียังไงแต่ผมมองว่ามันสวยเฉยนะมันไม่ค่อยมันไม่น่าจะดีเท่าไหร่ damage แค่สามสิบก็ปกติอัตราการยิงก็เร็วอยู่การควบคุมนี่ยากนะดีดอยู่แรงดีดมากพอสมควรแต่ดีก็คือมันมีเก็บเสียงด้วยกระสุนสี่สิบนัดก็ก็เยอะปกติมันสามสิบนัดใช่ไหมเออก็เยอะขึ้นมาอีกสิบนัดก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ทะลุยี่สิบเก้าน้อยนะอันเนี้ยปกติมันต้องสามสิบบวก เอ เค เนี่ยสามสิบบวกอยู่แล้วการเคลื่อนไหวห้าสิบเจ็ดก็ถือว่าเร็วอยู่เร็วอยู่นิดนึงแต่ก็ยังไม่เร็วเท่าไหร่มันต้องหกสิบอะถึงจะเร็วโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับส่วนในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย